อย่าเพิ่งสั้นมากนะคะ
สวัสดีครับ ลูกค้ากระซิบบอกว่าอย่าให้สร้างมากนะคะ ก็ สวัสดีครับพี่น้อง ผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้ในที่นี้หมายความว่ายังไม่ได้คุยกับลูกค้า ลูกค้าไม่สะดวกให้เห็นหน้านะ เพราะฉะนั้น นักเรียนช่างก็ดูนะครับ แล้วก็ฟังคิดตาม ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ป้อมค่ะ
คุณอ้อมใช่ไหม
ป้อมป้อมปอปา
คุณป้อม บิ๊กป้อมใช่ไหมครับ
ปอค่ะ
โอเคบิ๊กป้อมมาจากที่ไหนครับเนี่ย มาจากบ้านป่าไหม
ไม่บ้านป่า
มาจากที่ไหนครับ
ในเมือง
อ๋อเป็นคนเมือง คนในเมืองนะ
เป็นคนในเมือง
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
ก็ทรงทวิกกี้เหรอ
คุณทวิกกี้เหรอครับ เอาทรงเสยไหมสั้นๆหน่อย อยู่ได้ 5 เดือนเลย
ไม่สั้นไม่ต้อง
ไม่สั้น ไม่ชอบสั้น
2 เดือนพอแล้วล่ะจะได้แต่งผมเนาะ
เอา 2 เดือนพอ อ๋อครับ
จะได้มาเจอช่างไง
ครับ ตัดเผื่อน้ำท่วมไปเลยไหม
ไม่ต้อง <laughs>
ก็ด้านข้างเนี่ยเอาออกเท่าไหร่ดี สักเปิดขึ้นสักกลางเป็นหูดีไหม
ค่ะ
ด้านหลังก็ คุยกลางพอนะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมปัญหาที่เจอคือ ศีรษะลูกค้า ทุยนะแต่ทุยแค่ 50% นะแต่ผมบาง
แบน ผมบาง
ครับผมคือไม่ทุย 100% นะครับ แล้วก็
แบนผม
ผมบินบิดตัวนะ งอนเป็นเป็ดเลยเนี่ย
ค่ะ อืม ช่างเก่งนะรู้เลย
ยังไม่ได้ตัดเลย
ยังไม่ตัด
จะเชียร์กันแล้วชมมาแล้ว
ช่าง อารมณ์ดีอ่ะคุยสนุก
อารมณ์ดี
มีความสุขกับการทำงาน
ก็ฉีดน้ำก่อนนะ ดับแรกนะครับ ครั้งนะเอาประมาณสัก ประมาณนี้ไหมพอดีคิ้วนะ
ค่ะ
ออกเลี้ยวขึ้นกับคิ้วนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
ตัดเผื่อๆไว้หน่อย มันสั้นไหม ผมแห้งครับก็ฉีดน้ำนิดนึง
วันนี้ไม่ค่อยจะอยู่หู
เราก็จัดระเบียบผ้าคลุมซอยให้มันดีนะ เอาก็เหมือนครับ แล้วก็ตัดแบบ advance เลยนะ ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
แต่งผมขึ้นมาสัก ประมาณ2 นิ้วนะ จากบนใบหูเนี่ย บนใบหูไปหาอะไร จุดทุยนะ ผมไม่ใช้กิฟนะ ผมใช้วิธีกรีดเอาวีวีเอา ลากสายประมาณสัก ให้เหลือประมาณนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักนิ้วหนึ่งแล้วกัน นะครับ ก็ ตัดตรงๆไปก็ได้ครับ ตัดตรงๆไปก่อน โอเค จับข้อมือครับ ผมจะยกผมขึ้นนะครับ โอเวอร์ซิคมคัดเลย ยกขึ้นเลย ไล่ layer ขึ้นไป นะครับ ยกผมขึ้นนะครับด้านหลังใบหูแล้วก็โยกไปด้านหน้า เพื่อต้องการให้ผมมันยาวหน่อยไม่งั้นมันจะสั้น นะครับ แล้วก็ตัดขึ้นไปเลยนะครับ ตัดไปถึงกลางใบหูเลยกลางใบหูอยู่นี่นะ ตัดขึ้นไปเลยนะครับ ใช้หวีล็อกไว้ ด้านข้างครับแบ่งผมสองชั้นก็พอ นะครับ เอาหวีช้อนแล้วตัดตรงๆไปเลย ผมบางตัดตรงนะผมหนาตัดซิกแซก คือประมาณนี้นะ กลางใบหูเล็งไว้เอาหวีช้อนขึ้นแล้วตัดเลย พอย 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 ตัด หวีลงมาแล้วตัด ให้จุด เชื่อมต่ออยู่กลางใบหูนะ พอยนะครับ ข้างขวานะครับยกขึ้นมา over ซิลิโคนคัทไปเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัดเลย เทคนิคก็คือเอียงหวีนะครับตามแนวแบ่งนะครับ ผมยกผม4-5 องศาแล้วตัดมา หวีลงมา
ขอโทษนะคะ
แล้วก็ตัด นะตัดถึงไหนกรอบทรงอยู่นี่กลางใบหูนั่น อยู่นี่กลางใบหูนะหวีลงมาแล้วก็ตัด นะแต่งเป็นรูปตัวยู โอเค ข้างก็ยกขึ้นนะครับ 4-5 ลากมาเลยตัด หวีลงมา เราจะซอยข้างหลังให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยไปเชื่อมด้านข้างนะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นหวีด้านถี่นะ ยก90องศานะ ครับ90องศา4นิ้วนะตัดตรงๆเลยครับ บนสุดก็ยกเลย135นะค่อยๆหวียกไล่ขึ้นมาตัดลงมานะ ก็อากาศนะครับ4นิ้ว นะครับ แล้วก็ ยกเลยเอาใกล้ไล่มาด้วย90องศานะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มหรือว่าแบ่งเค้กนั่นเอง แล้วก็ตัด แล้วก็ตัด ด้านขวาครับ ยกขึ้น90องศานะครับ ไล่ขึ้นไปนะ แล้วก็ไล่ลงมาอีกนะ แบ่งกลีบส้ม ตัดเลย เลย4นิ้วตัดทิ้งตรงๆไปเลย4นิ้ว ตัดแนวตั้งเสร็จแล้วก็เช็คแนวนอนเห็นไหม เช็คแนวนอน นี่อะไร หรือว่าแนวขวางก็ได้ คือแนวตรงข้ามกับแนวตั้งอ่ะ เมื่อกี้เราตัดแนวตั้งใช่ไหม เรามาเช็คแนวตรงข้ามแนวตั้งแนวขวาง แนวเฉียงเฉียงขวางเฉียงเฉียง นี่นะ มันต้องเช็คนะเพื่อความละเอียดนะ ถ้าไม่เช็คมันก็ไม่ละเอียดมันอาจจะตัดเหลือไม่หมดนะ ถ้าเราเช็คอย่างเงี้ย โคตรละเอียดเลยเช็คแล้วเช็คอีก ยังไงก็หมด นะ ยกขึ้น ยกเช็คเท่าไหร่90 องศา เช็คให้ละเอียด ยิ่งผมยิ่งเส้นเล็กยิ่งบางเราก็ต้องยิ่งต้องตัดละเอียด2 เท่านะ เป็น2 เท่านะครับไม่ต้องรีบร้อนนะใจเย็นๆ อันนี้เป็นเสียงนะครับเครื่องบินนะครับไอพ่นนะครับ ของกองทัพอากาศไทยนะนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ เสียงเครื่องบินนะเขาซ้อม วอร์มเครื่องนะ ช่างใหญ่อยู่ติดกับ กองทัพอากาศไทยนะครับสนามบินดอนเมือง ก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินบินขึ้นบินลงตลอดอะ หลับๆอยู่ก็บางทีก็ได้ยิน นี่คือฝัน พอยเห็นไหมเนี่ย นี่ก็พอยออก นะมันเลยตีนผมเนี่ยมันเลย ตีนผมแล้วก็สอยออกนิดนึงนะ ตัดให้ละเอียด แล้วก็ใช้อะไร clipper กันขอบตัวเลขไถทิ้ง เอาหวีดันขึ้น ขีดซากลง ขีดด้านลงขีดด้านลง เอาข้อมือลงครับ แล้วก็หวีดูอะไร หวีดูความทุยนะโอเคความทุยอยู่กลางใบหูเนี่ย ผมจะให้ไปถึงนู่นนะจวนผู้ว่าไปเลย
<laughs>
จวนผู้ว่าจังหวัดปทุมธานีไปเลยดีไหม
ดี
เราจะได้ไปรับเงินหมื่นด้วย ดิจิตอลวอลเล็ต มาความบินก็ไม่มีแล้ว ที่ผมมันกระเซาะกระเซิงก็มันไม่มีแล้วเนี่ยเรามันเข้าทรงนะ มาดูข้างหน้านะครับ ฉีดน้ำหน่อยมันผมมันแห้งนะ ว่าแต่โม้อยู่ รีบไม่ได้นะ ต้องใจเย็นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ไม่รีบค่ะ
มีดคมครับของกรรไกรด้วย
ไม่รีบ
ลูกค้าก็บอกไม่รีบ
ความสวยรอได้
ความสวยรอได้ ไม่รีบ ใครจะรีบก็ไปนู่นไปแข่งรถไป
ถ้าอย่างอื่นรีบได้รีบหมด
โอเคนะครับทีนี้เราก็จะยกขึ้นนะ ยกขึ้นเลยนะครับ ความยาวข้างบนนะให้เหลือประมาณ3 นิ้วพอนะ ตัดแบบฝังเสยตัดตรงๆนะครับ แถวที่1แถวที่อะไรแถวที่2 แถวที่3ยกขึ้นแล้วตัด แถวที่4ยกขึ้นแล้วตัด แถวที่4ต้องมี4นิ้วนะ เพื่อจะให้มันทุยไปข้างหลัง แถวที่5โน้มไปข้างหน้า มีไม่มีก็ตัดไปเถอะเช็ค รัดเช็ค ปีเข้าปีออกโน้มไปข้างหน้า135องศาแล้วตัด ตัดตรงๆ ตรงๆยาวๆหน่อย5นิ้วก็มี4นิ้วครึ่ง5นิ้วนะเพื่อมาเชื่อมกับด้านหลัง แบ่งแสกกลาง บีบแนวตรงครับแถวที่1โน้มไปข้างหน้าตัดตรงๆแถวที่1แถวที่2แถวที่3ยกขึ้นเชื่อม กับด้านหลัง เชื่อมเฉยๆ เชื่อมนะ แล้วก็ตัดตรงๆ ตรงๆ หวีมาจับเลย เลย3นิ้วตัดทิ้งนะ3นิ้วตัดทิ้ง ข้างหน้านะ ข้างหน้าไม่มีอะไรนะตัดตรงๆทิ้งเฉยๆนะ ตัดตรงๆทิ้ง นะครับตรงไหนอันตรายก็ใช้นิ้วคีบ หวีลากออกมานะ 45องศาแล้วตัด หาขอบหน้านะ เช็คแล้วเช็คอีก ยืมมา มาดูข้างหน้า ตัด ตัด ก็มีอะไรนะแค่ตัดตรงๆเฉยๆนะครับมันเชื่อมด้านข้างอ่ะ หรือลงมาเชื่อมแค่นั้นเลย ถ้าเราใช้นิ้วมือจับ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราชำนาญแล้ว เราหวีลากลงมาล็อกแล้วตัดเลยนะครับมันจะง่ายนะ ไม่ต้องไปเป่าเยอะเสียเวลา
อืม
แค่ เป่าให้ผมมันหมาดๆแล้วก็หวีดูทรงเลยมันจะง่าย เห็นไหม ท้ายทอยมันหนาใช่ไหมถ้าหนาเนี่ย เรียกหาอะไรฟันปลามาเลยสับให้บาง อันนี้สับ
อย่าบางมากนะ
1 2 3 1 2 3สับให้บาง พอรากไซมันหนาแล้ว มีผมสามสีก็แยกให้ออกว่าอันไหนสีขาวอันไหนสีดำนะ
อืม
อันไหนมันหนาช่อไหนมันหนา ช่อที่หนึ่งหนาก็สับ ช่อที่สองหนาก็สับ เห็นไหมตรงนี้ สับสับสับ สับ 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 สังเกตดูลูกค้าด้วยว่าเขาหมุนไหม ระวังบางทีลูกค้าหมุน หมุนก็โอกาสจะหนีบหูก็มีสูง เพราะฉะนั้นลูกค้าเขาฟังอยู่เขาก็ไม่กล้าหมุนหรอกตอนนี้
<laughs>
หมุนแล้วหูหายแน่ๆเดี๋ยวจะไปออกผลกระป๋องกัน สับไล่ขึ้นไปเห็นไหม ให้รากไซมันหวานมันผิวหน่อย
อืม
ก็คือนั่นเห็นไหม ก็ต้องล็อกเอา นิ้วมือจับกดหัวลูกค้าไว้ กันลูกค้าบิดตัว เห็นไหม ตัวไหนอีกตรงนี้ หลังใบหูมันหนาก็สับนะสับ มันหนาในสายตาช่างนะ
อืม อืม
ตรงนี้ หนาสับสับ ข้างหน้าพอดีนะครับลูกค้า
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาปีข้างไหนข้างนี้มา
น่าสั้นหน่อย
หรือเสย
ข้างนี้ค่ะอ่าอ่าค่ะ
ข้างนี้ ด้านหลังครับลูกค้าเห็นความทุยไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะโอเค
นี่ความยาวพอดีนะ
ค่ะ
นี่คือผมเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ อ่า
เป่าแห้งอยู่บ้านก็จะสวยอย่างนี้ไอ้ผมที่มันงอนบิดตัวเป็นเป็ดเนี่ยหายหมดแล้ว
ค่ะ
ก็มีความทุยเข้ามาแทนนะ
ได้ ค่ะ
วันนี้ผมจะไดยกโคนใส่โฟมใส่มูสสเปรย์เต็มรูปแบบเลยไหม
ได้
ได้เลยนะ
สเปรย์ไม่ต้องก็ได้
สเปรย์ไม่ต้องใส่โฟมได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะเอาใส่โฟมหน่อย สักหนึ่งลูกกอล์ฟนะครับ
อืม
ใส่ไปที่ไหนตรงไหนอยากให้แข็งอยากให้มันอยู่ตัวก็ใส่แค่นั้นแหละนี่ตรงนี้เราอยากให้มันแข็งมันยกโคนขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ใส่นะ ข้างหลังมันต้องการให้อะไร ให้มันทุยให้มันอยู่ทรงไปถึงปทุมธานี
อืม
เราก็ต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่ไม่ถึงปทุมหรอกก็ถึงแค่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็หล่นตุ๊บแล้ว หมายความว่าล้มนะ หมายความว่าโคนมันล้ม ถ้าไม่แน่นนะครับไม่ถึงออกจากร้านก็ล้มแล้วไม่ถึงปากซอยหรอก
อืม อืม
นะ ใส่มาเฉพาะจุดที่เราต้องการ เราต้องสั่งให้ได้นะว่าผมตรงไหนต้องการให้มัน ยกโคนตรงไหนให้มันหยิกมันงอ นะครับเป็น professional แล้วก็ต้องอะไร สั่งผมได้ นะครับถ้าสั่งไม่ได้ก็อะไร ก็ไม่ใช่ แค่สมัครเล่น ได้ยกโคน อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สามยกโคน อันที่สี่ ยกโคน ย้ำโคน นะ แทนเลย คนรู้มุมกล้องกลับไม่ถ่ายเธออะไรก็ไม่รู้ ถ่ายให้คนดูเรื่อง จะย้ำโคนนะ จะย้ำโคน ยกโคนขึ้นมา โคนผมอ่ะมันล้มใช่ไหม แล้วก็ใส่โฟมแล้วก็ไดยกโคนแล้วก็ย้ำโคนด้วย หน้าผากแคบก็ไดยกโคนไปเลย นี่คือหน้าผากแคบนะเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ไดย้ำโคน ไดย้ำโคนตรงนี้มันล้มเนี่ยตรงนี้ล้มได ให้มันไว อย่าทำนานนะตัดผมอ่ะอย่าให้เกิน20 นาทีนะ โดยเฉพาะซาลอนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าต้องแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย ไม่ใช่ตัดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง มันเยอะนานเกินนะครับ ที่ช่างใหญ่ตัดที่ช่างใหญ่สอนนี่เพราะอะไร มันขยายเวลาเดี๋ยวหน้ากากออกไปก่อนนะ
ค่ะ
ตรวจสอบ ผมที่ มันตัดไม่หมดแล้วก็ลากลงมาเนี่ยมันเนี่ย ไว้ แล้วก็ห้าม scissor ออกเฉพาะไหน ช่องไหนที่มีความหนาทึบ มันดำกับขาวเราต้องแยกให้ออกเห็นไหม แล้วก็สไลด์เฉพาะผมเลยผมดำออกนิดนึง มันคืนๆกันเฉยๆนะ ความยาวของรากไซของจรน่ะตกลงลูกค้านะ ไม่แน่ไม่นอนนะ มันไม่ fix ตายตัว เอาที่เราตกลงลูกค้า มันจะไม่ต้องเป็นต้องตัดตามตำราตามแบบนะ คุยตกลงนะครับ เห็นไหม มันยาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัดมันเหลือเนี่ย แล้วก็ half scissor ออก ทีต่อ แล้วก็สไลด์ออก ด้วย half scissor นะ ตัด ตรวจดูจรซ้ายขวาเท่ากันคือใช้ได้นะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะพวกเธอก็ไปดูเอาคลิป ที่ผ่านมาแล้วกันครับเทคนิคเดียวกัน คนตัดคนอธิบายเดียวกันนะต่างกันที่อะไรนางแบบ
นางแบบ
ใส่ผมใส่แว็กได้ไหมไม่ต้องใส่สเปรย์นะแว็ก
ค่ะ
ใส่แว็ก แล้วก็โกยๆมาหลังบ้าน หน้าตรงๆครับไม่ต้องเอียงนะ โกยๆมาหลังบ้านนะ ผลักไปข้างหน้านิดนึงก็ได้ถ้ามันสูงเกินไป ผลักให้มันต่ำลงมาหน่อยนะครับ เราต้องเซตไดเข้าทรงก่อนนะ ไอ้เรื่องความสูงไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวเขากดเดี๋ยวเขาตบลงเอง นะเราเอาทรงผมที่ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงก่อนนะครับ ไอ้เรื่องสูงต่ำดำขาวเนี่ยให้ว่ากัน ไม่งั้นมันดูไม่รู้เรื่อง มันดูทรงไม่ออกว่า ความทุยมันเป็นไปตามที่เราจินตนาการไว้หรือเปล่า
ขอโทษนะขอแว่นก่อน
ลูกค้าเขาก็อยากจะดูแล้วทีนี้ อ้าว
ดูแว่นแป๊บนึง
เห็นด้านหลังไหมครับ
ค่ะ
เห็นความทุยไหมนะเซตนะหลอกกะโหลก
ค่ะ ค่ะ
หลอกกะโหลกหลอกลวง ว่าตัวเองมีทุยเยอะ
ค่ะ อืมขอโทษค่ะ
มีทุยสูงนะครับก็เนื่องจากมีการ cutting มีการไดยกโคนนะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนางแบบชื่อคุณอะไรครับ
ป้อมค่ะ
คุณป้อมปทุมธานีตัด 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะช่างวุฒิ800 แต่จะตัดทรงนี้
ค่ะ ขอบคุณมาก
จองคิวล่วงหน้าเข้ามานะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52เขตสายไหมกทมนะครับ 0819856234 และ 062-548-3999 นะครับตรงไหนที่มันบางก็อาจจะยีช่วยนะครับยีช่วยหมายความว่าใช้หวียีนะครับหวีซอยก็ได้นะครับยีจุดไหนที่มันอะไร มันบางนะครับเพื่อให้โคนมัน หนาแน่นให้มันกอดกัน นะครับประมาณนี้นะถ้าต้องการให้ไดแน่นๆนะครับก็ ฉีดสเปรย์นะครับ ฉีดสเปรย์ล็อกไว้นะครับซะหน่อยไหมสเปรย์
ไม่ชอบ
นิดนึง ไม่เอา
ไม่ค่อยชอบสเปรย์
ไม่ค่อยชอบนะ
เดี๋ยวเจอฝนแล้วจะคันเลย
ครับก็หลบฝนสิครับ
เออมา บางทีเดินแล้วมันหลบ
ไม่ใช่ว่าฝนมาก็ไปลุยฝนพังหมด
ค่ะไม่แต่ว่ามันกระเด็นไง
ครับครับก็เดี๋ยวจะเพิ่ง
ค่ะ
เขาไม่ให้เห็นหน้านะลืมไปนิดนึงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ